สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะ หลังจากที่ดูลูกๆแล้วนะคะ นี่จะพาไปเปิดน้ำโอ้แต่ว่าลมแรงมากเลยนะคะ โอ้โห ลมอะไร ลมซาคนไร้ใจ <laughs> ค่ะลมมากเลยนะคะ โอ้โห เดี๋ยวพา เดี๋ยวพาดูถนนนะคะ หนทางที่จะไปสวนนี้นะคะ ตรงนี้จะมีเสาไฟแล้วนะคะเจริญแล้วนะ เสาไฟแล้วก็ถนนคอนกรีตนะคะ สุดตรงนี้พอดี ก็อีกไม่ไกลนะคะ นี่ประมาณร้อยสองร้อยเมตรก็ถึงสวนนี้แล้ว ค่ะ พามาชมบรรยากาศนะลมมากเลยนะคะ แรงด้วย โอ้โห หนาว ขณะนี้ว่ามาสายๆนะคะ ใส่บาตรเสร็จแล้วก็มาดูลูกๆนะคะ แล้วก็จะมาเปิดน้ำ ค่ะ โอ้ลมลมลม ลมแรงมากเลย นี่จะเป็นสวนยางของนายทุนนะคะ บึงกาฬประมาณห้าสิบไร่นะคะ สวนยางยางพันสองห้าหนึ่งแล้วก็หกร้อยนะสวนติดกันกับของนิดนะคะ เขามีทุนเนาะ โหห้าสิบไร่นะคะ วิกหนึ่งอาจจะหกหมื่นนะประมาณ เพราะว่าเขามีสองเจ้านะคะ ที่มากรีดให้ถึงแล้วนะคะ โอ้ลมแรงลมแรง ลมแรงมากเลย จะเปิดน้ำ ถึงแล้วถึงแล้วค่ะเปิดน้ำ อ้าวตัวนั้นไม่ออกเลยโอ้เดี๋ยว นี่ก็จะ เปิดน้ำนะคะรีบเปิดน้ำแล้วก็ ไปนะคะธุระนะคะ ประสานงานหลายอย่างนะ <laughs> ไป เดี๋ยวเปิดน้ำไว้ก่อน ฝั่งนั้นทำไม มาถึงก็จะเปิดก่อนนะคะ เพราะว่านี่ไม่ได้ปิดเลย ไม่ได้ปิดเลยนะคะ เปิดไว้ตลอด เพราะว่าไม่อาจจะไม่มีลมมีฝนมั้งคะเนาะ ไม่มีลมมีฝนหรอกคิดว่า เอ้าสายยางมันหลุดเหรอคะ โอ้ ต้องใช้ตัวล็อกเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาต่อ เดี๋ยวไปเปิดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาต่อ อันก็เปิด เปิดข้างบนให้หมดเลยเนาะ เปิดข้างบนให้หมดเลย เปิดไปแล้ว โอเค โอ้ ทำไมลมแรงจังเลย วันนี้ ลมอะไรเนาะ ลมอะไร แล้วก็หมุน อันนี้ก็หมุนปรับนะคะ อ๋อนี่ว่าจะต่อสายยางตรงที่มันหลุดนะคะ แล้วก็มัดตรงนั้นสงสัยไม่ได้นะคะ ลองดูก่อน อืม โอ้ แรงไม่ถึงค่ะ จะหลุดแล้วเนี่ย ต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ดึง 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 ดึงมาต่อเรียบร้อย จะได้ จะได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ จะหลุดไหม ต้องลอง อ่ะ ได้แล้ว ต้องรอดู หนึ่ง สอง ต้องรอดูนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูอีกที่ เปิดข้างบนแล้วก็จะปิดข้างล่างไว้ก่อน เรียบร้อย ปิดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาเดินดูระบบอีกที เดี๋ยวไปทำธุระเสร็จก่อนนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็มาเปิดน้ำแล้ว เรียบร้อย โอ้ ดูซิว่ามันจะหลุดไหมนะคะสายยาง นี่ก็เลยมาเลยเนาะ น่าจะไปแวะบ้านก่อนเนาะ ไม่ได้เตรียมเนาะ ใส่บาตรเสร็จก็มาดูวัวแล้วก็ออกมาเลย ไม่ได้เอาถุงอุปกรณ์มาด้วยเลยค่ะ อืม ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ไม่ได้ใส่หมวกนะคะ ไม่เป็นไรหรอก นี่ก็เดินดูแล้วก็จะไปทำธุระนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ เดินไปดูระบบน้ำที่ตู้เฉยๆ เพราะว่านี่เปิดไว้ตลอดเลย โอ้ สามสาม ค่ะ ฝั่งนี้เป็นไงบ้างเนาะ ค่ะ ก็เปลี่ยนมาใส่ข้างบนเนาะ โอ้ ลมแรงนะคะ ลมแรงฝุ่นก็เยอะด้วย อืม ลมก็แรงฝุ่นก็เยอะ เที่ยงเที่ยงอาจจะมาดูสายยางกลัวมันหลุดเนาะ ประมาณนี้ อืม นี่ก็เดินมองเผื่อมันหลุดนะคะ เผื่อหลุดเนาะ ว่าตรงไหนหลุดมันจะชุ่มฉ่ำเลยแหละ <laughs> โอ้ ก่อน ต้นนี้จะเป็นต้นปลูกใหม่นะ ก็เลย จะเปิดให้แรงเลยนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เปิดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ก็เดินบนตรงกลางนะคะ ยังไม่ได้ไปสุดแนวนะคะ ก็ค่ะ เดี๋ยวรีบไปทำธุระก่อนนะคะ วันนี้แล้วค่อยตอนเที่ยงถ้ามีเวลาเราค่อยมาดูด้วยกันนะคะ เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจนะคะ ช่องนิตยาชาแนลบ้านสอสวัสดีค่ะ